สามัคคีคือพลังคงไม่ใช่คำกล่าวที่เกินจริงไปครับ หากท่านอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬแห่งนี้ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของตำบลนาแสงและตำบลนาสะแบงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังขณะนี้คือการก่อสร้างสะพานข้ามนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่านี่แหละฮะคือสะพานแห่งความรักความสามัคคี และยังรวมถึงเป็นตำนานนะครับของมนต์รักข้ามห้วยด้วย เพราะที่นี่คือห้วยทรายใหญ่ตอนล่างนะครับในพื้นที่ของอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ ห้วยทรายใหญ่ตอนล่างที่ตัดผ่านระหว่างตำบลนาแสงและตำบลนาสะแบง แม้ในทางกายภาพจะทำให้พื้นที่ทั้งสองถูกแยกออกจากกัน แต่ในทางความสัมพันธ์ของคนทั้งสองชุมชนแล้วกลับยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น ถึงขนาดที่ว่าหนุ่มสาวของทั้งสองชุมชน มีความสัมพันธ์เกี่ยวดองกันมาแล้วหลายคู่ นั่นจึงทำให้เกิดแผนระยะยาวร่วมกันในการพัฒนาพื้นที่รอยต่อระหว่างชุมชนแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือการก่อสร้างสะพานข้ามห้วยทรายใหญ่ตอนล่าง และถนนเชื่อมต่อระหว่างชุมชน
ได้รับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจาก พี่น้องสองตำบลสองหมู่บ้านคือบ้านนาแสงสาครหมู่เจ็ดตำบลนาแสงและก็บ้านหนองบัวเงินหมู่ที่หกตำบลนาสะแบง เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำลำน้ำห้วยทรายใหญ่ตอนล่าง เพื่อ นะครับคือการสัญจรไปมาการคมนาคมจะได้สะดวกขึ้น เพราะ เมื่อก่อนนะครับ การที่จะข้ามไปบ้านโน้นบ้านนี้คือสองหมู่บ้านเป็นเครือญาติกัน ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ ตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่ว่า เราไปมาลำบากเปลืองค่าใช้จ่ายน้ำมูกน้ำมันแพงขึ้น ก็เลยสืบเนื่องจากว่าเรามองตั้งแต่โบราณโบราณว่าพ่อแม่ จะต้องทำถนนหนทางเพื่อการไปมาให้สะดวก ทีนี้ก็เลยได้แนวคิดตรงนั้นมา ก็เลยมาร่วม ได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากท่านพระอาจารย์ พระมหาอาทิตย์กัลยาโนเจ้าคณะตำบลนาแสงออก ค่าใช้จ่ายให้เบื้องต้นก่อนนะครับมูลค่าไม่มากนะครับแต่ ด้วยความยิ่งใหญ่คือ สองหมื่น บาทนะครับทำเป็นแนวถนนก่อน แล้วก็มาลงมือร่วมทำสะพานตรงนี้ตรงจุดที่นี่ ก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน ที่สัญจรไปมารวมทั้งนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้าสู่พื้นที่ท่องเที่ยวด้วย ภูทอกนะครับ ย่นระยะเวลาได้มากนะครับถ้าถ้าถนนเส้นนี้สำเร็จ หลังจากที่เราสร้างเสร็จนะครับเศรษฐกิจในส่วนนี้ก็จะดีขึ้นกว่าเดิม
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไกลพ้น
ส่วนสองหมู่บ้านมีส่วนเกี่ยวข้องก็คือมีความเกี่ยวดองกันคือระหว่างหนุ่มสาวตั้งแต่ สมัยก่อนๆ สี่สิบห้าสิบ ปีก่อนก็จะเที่ยวไปเที่ยวมาไปมาหาสู่กันจน เกิดความรักขึ้นระหว่างสองฝั่งแม่น้ำ แต่เวลาไปมาหาสู่กันต้องใช้เวลา ก็เลยคนคนรุ่นนั้นแหละมาคิดว่าเออเรารอคอยมานานเราอยากจะมีถนนมาเชื่อมแล้วจะมีสะพานข้าม ก็เลยมาออกมาช่วยกันนะครับก็คือฝั่งนาแสงก็ไปมีสามีที่หนองบัวเงินฝ่ายหนองบัวเงินก็มีเมียนาแสง ก็สลับกันไปสลับกันมาทวงทวงกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเป็นเครือญาติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้ว
พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ก็มามากพอสมควรครับที่มาร่วมแรงร่วมใจทั้งผู้ที่ไม่ได้มาก็สนับสนุนเป็น ค่าอาหารและนำอาหารมาสมทบครับผม ทางด้านหนองบัวเงินนะครับ และนำอุปกรณ์ออกมาช่วย
จะเห็นได้ว่าการพัฒนาพื้นที่ของทั้งสองหมู่บ้าน นับเป็นโครงการระยะยาวที่วางแผนกันมาตั้งแต่แรก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อดูจากขนาดของไม้ท่อนใหญ่ที่ถูกนำมาสร้างสะพานในครั้งนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นไม้ที่ชาวบ้านได้ปลูกและมอบให้ทั้งสิ้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
ไม้นี้คือได้ไม้จากป่าสาธารณะที่ชาวบ้าน โดยเฉพาะตัวกับผมเองนะพาชาวบ้านปลูกทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็ทางฝั่งหนองบัวเงินก็มีไม้ที่จากที่สาธารณะที่ปลูกไว้เหมือนกันเพื่อใช้ในอนาคตเราก็ได้ใช้จริงๆนะครับเพราะว่าเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าโครงการตรงนี้ก็มีอยู่ในแผนของทั้งสองตำบลทั้งสองหมู่บ้านด้วยเราก็เลยมาเชื่อมกันนะครับ
และด้วยพลังแห่งความรักความสามัคคีของคนทั้งสองชุมชนนี่เอง ในท้ายที่สุดแล้วจึงเกิดเป็นสะพานไม้ข้ามห้วยทรายใหญ่ตอนล่างแห่งนี้ขึ้น สะพานแห่งนี้จึงไม่ใช่เพียงสะพานไม้ธรรมดาทั่วไป แต่กลับเป็นสะพานที่สะท้อนถึงสายใยความรักความผูกพันของทั้งสองชุมชน ดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่าตำนานแห่งมนต์รักข้ามห้วยได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วอย่างแท้จริง จากพี่น้องสองตำบลสองหมู่บ้านของอำเภอศรีวิไล คือบ้านนาแสงสาครหมู่ที่เจ็ดตำบลนาแสงและบ้านหนองบัวเงินหมู่ที่หกตำบลนาสะแบง
ประโยชน์ถ้าเราสร้างถนนเส้นนี้เสร็จสะพานตัวนี้เสร็จนะครับ จะทำให้การ สัญจรนะครับย่นระยะเวลาได้ครึ่งหนึ่งคือปกติถ้าเราจะข้ามไป เราจะไปที่หนองบัวเงิน หนองบัวเงินจะมาที่นาแสง ก็จะระยะเวลา ระยะ ความยาวของเดินการเดินทาง สิบ สิบสอง กิโลเมตร ถ้าถนนเส้นนี้และสะพานตัวนี้เสร็จ ก็จะใช้เวลาแค่ ไม่ถึง สิบ นาที แล้วก็ระยะทางย่นลงมาอีก หก กิโลเมตร นะครับ ตามความคาดหมายคือถ้าเราเสร็จปุ๊บ ชาวบ้านก็จะประหยัดไปครึ่งหนึ่งคือค่าน้ำมันไป สิบสอง กิโลเมตร กับ ถ้าสะพานเสร็จก็แค่ หก กิโลเมตร แล้วก็สภาพเศรษฐกิจน่าจะดีกว่านี้ ดีดียังไงก็คือ อ่าทั้งสองฝั่งจะมีสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันอยู่ อย่างหนองบัวเงินก็มีอยู่ฝั่งนาแสงนาแสงก็มีฝั่งหนองบัวเงิน แต่ก่อนก็ต้องวิ่งอ้อม ตอนนี้ไม่ต้องอ้อมครับ